กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ
กราบเรียนคณะกรรมการ
กระผมเด็กชายกิตกรสวนหมอก
ดิฉันเด็กหญิงกนกวรรณ นิลคง
และดิฉันเด็กหญิงเบญญาภาคำยัน
พวกเรากลุ่มโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์เรื่อง ระบบดูแลและแจ้งเตือนสำหรับผู้สูงวัย Elderly Care and Notification System จากโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา อำเภอเชียงกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน จังหวัดน่าน โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานของพวกเราคือ 1. เพื่อสร้างระบบดูแลและแจ้งเตือนสำหรับผู้สูงวัย Elderly Care and Notification System 2. เพื่อหาความพึงพอใจของการใช้ระบบดูแลและแจ้งเตือนสำหรับผู้สูงวัย Elderly Care and Notification System ครับ
โดยวัสดุและอุปกรณ์ของเรามีดังนี้ค่ะ 1. เครื่องคอมพิวเตอร์ 2. บอร์ด KidBright 3. โปรแกรม KidBright IDE 4. เซ็นเซอร์ MQ2 5. เซ็นเซอร์วัดแสงสว่างและอุณหภูมิ 6. พัดลมระบายอากาศ 7. ไฟฉุกเฉิน 8. เน็ตพายค่ะ
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้งานระบบดูแลและแจ้งเตือนผู้สูงวัย ระบบของเราสามารถวัดความเข้มแสงและอุณหภูมิภายในห้อง และจะแสดงผลผ่านคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือค่ะ
ทั้งนี้ระบบของเรายังสามารถทำงานได้แบบ IoT ด้วยนะคะ คือการควบคุมการเปิดปิดไฟภายในบ้าน ผ่านโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยมีเน็ตพายเป็นสื่อกลางระหว่างบอร์ด KidBright และอุปกรณ์ device ต่างๆ ค่ะ
และการทำงานต่อไปครับ การตรวจสอบควันไฟและแก๊สรั่วผ่านเซ็นเซอร์ MQ2 โดยสามารถแจ้งเตือนผ่านระบบออฟไลน์และออนไลน์ได้ครับ คือ 1. การแสดงข้อความ alert บนหน้าจอ 2. การส่งเสียงเตือน 3. การเปิดไฟฉุกเฉิน และพัดลมเพื่อระบายอากาศ 4. การส่งข้อความผ่าน Line Notify เพื่อให้ผู้สูงวัยและผู้ที่อยู่ในกลุ่ม Line Notify สามารถตรวจสอบและแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีครับ พวกเรากลุ่มโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์เรื่อง ระบบดูแลและแจ้งเตือนสำหรับผู้สูงวัย Elderly Care and Notification System จากโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา อำเภอเชียงกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน จังหวัดน่าน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ